เสียงพิณเสียงแคนเจ้าเป็นสัญญาณบ่งบอกได้เวลากลับมาพบพ้อพี่น้องท่านผู้ชมอีกแล้วครับ กับรายการเบิ่งอีสาน คลิปบ้านๆเว้าจาภาษาถิ่น หยิบมาเล่าเอามาฝากกับประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้นำพาพี่น้องท่านผู้ชมมาเลาะมาซอง เบิ่งพื้นที่เศรษฐกิจระดับหมู่บ้าน ของจังหวัดอุบลราชธานี ที่เพิ่นได้มีการพัฒนายกระดับความเป็นอยู่ จากหมู่บ้านธรรมดามาเป็นชุมชนตลาด หมู่บ้านที่นำพาพี่น้อง มาเบิ่งมาเห็นอยู่นี่ ก็คือบ้านนาโพ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ แต่ก่อนแต่เดิมแถวแถวบ้านนาโพ เพิ่นว่าเป็นป่าครับ มีสัตว์ป่ามากมายก่ายกอง แล้วก็เป็นแหล่งน้ำ ที่อุดมสมบูรณ์ จังได้มีคนอพยพนะครับมาจากทางบ้านขัวหมี บ้านห้องสามหนองบัวพุ่นล่ะครับ แล้วก็ได้ตั้งหมู่บ้านขึ้นแรกๆชื่อบ้านห้วยไร่ มานำกันเจ็ดครัวเรือนครับ คือครอบครัวของ นายบุตรศรีลือเดช นายพรมดาลาด นายโฮมดาลาด นายสีเท่าสิมมา นายคัมมี่ท่องนารี นายสร้างราชพันธ์ นายหมั่นดาลาด แล้วหลังจากนั้นต่อมาก็มีครอบครัวกลุ่มอื่นเข้ามาอยู่สมทบอีก คือครอบครัวของ นายจันสา พระเมดี เพิ่นมาจากทางบ้านขามอำเภอเดชอุดม แล้วก็ครอบครัวของนายท่องสุรพล หรือหลวงจอมพล นะครับเพิ่นมาจากทางบ้านหนองใหญ่ อำเภอพิบูลมังสาหาร ก็ด้วยที่ว่าบริเวณนะครับแถวนี้เป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับมีสร้างทรัพย์มีทรัพย์ห้วยโพทรัพย์ห้องค่ำ หนองงูเหลือมนั่นแหละครับความอุดมสมบูรณ์นี่ก็เฮ็ดให้พี่ให้น้องหลั่งไหลมา สร้างบ้านแปลงเฮือน ทำอยู่ทำกินสร้างถิ่นอาศัยนั่นแหละครับ ในช่วงแรกๆของการมาตั้งบ้านสร้างเฮือน ก็ พากันอยู่ได้บ่โดนดอกครับเพราะว่าได้มี โรคระบาดผู้คนเกิดเจ็บป่วยล้มตาย เป็นจำนวนมากเพิ่นก็จังได้พากันโยกย้ายหนีออกไป สร้างบ้านใหม่อยู่ทางบ้าน หน้านี่หรือว่าหน้ามี่ แก่งโบก ส่วนหนึ่งกะย้ายไปอยู่หม่องอื่น แต่กะไปได้บ่โดนดอกครับด้วยความอดอยากแห้งแล้งกะวนเวียนกลับมา สร้างที่อยู่ทำกินหม่องเก่าคือเก่าครับจากนั้นก็ได้สร้างบ้านที่อยู่อาศัยนี่ขึ้นใหม่ อยู่ทางฝั่งด้านทิศตะวันตกของวัดโพธิ์ การกลับมาเทื่อนี้มาอยู่กันเป็นปึกแผ่นเรียกว่าโดนน่านครับ แล้วก็ได้พากันตั้งชื่อหมู่บ้านขึ้นใหม่ว่า บ้านนาโพธิ์ จากนั้นก็ได้มีการคัดเลือกผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาปกครองตามลำดับ ก็มี พ่อผู้ใหญ่บุตรศรีลือเดชพ่อผู้ใหญ่ศรีเท่าสิมมาพ่อผู้ใหญ่คำมี่ท่องนาลีพ่อผู้ใหญ่สมดาลาดพ่อผู้ใหญ่เข็มโขดถา พ่อผู้ใหญ่โฮมศรีสุระพ่อผู้ใหญ่สุนทรโขดถา พ่อผู้ใหญ่อ่อนศรีแก่นแก้วพ่อผู้ใหญ่เผิงกองแก้วพ่อผู้ใหญ่สิงห์เรื่อนเจริญพ่อผู้ใหญ่ประยุนย่าเลิศ เมื่อบ้านเมืองอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเรื่อยๆก็เฮ็ดให้ ประชาชนพลเมือง เพิ่มขึ้นบ้านเฮือนกะขยับขยายเฮ็ดให้กลายเป็นชุมชนหมู่บ้านใหญ่แล้วก็ได้แยกออกมาเป็นหมู่บ้านต่างๆก่อนที่สิได้แยกออกมาเป็นตำบลในเวลาต่อมา ตำบลนาโพธิ์นี่ ตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของอำเภอบุณฑริกครับอยู่ห่างจากตัวอำเภอ ประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรห่างจากตัวจังหวัดอุบลแปดสิบกิโลเมตร มีพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมด เจ็ดสิบแปดจุดสี่ ตารางกิโลเมตรหรือว่าราว สี่หมื่นเก้าพันสามสิบเอ็ด ไร่ มีอาณาเขตพื้นที่ติดต่อกับ ตำบลใกล้เคียงก็คือฝั่งด้านทิศเหนือติดกับพื้นที่ตำบลโนนกาหลงอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบล ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับพื้นที่ตำบลบ้านแมกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบล ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับพื้นที่ตำบลหนองสโหนอำเภอบุณฑริก ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับตำบล คำคัง ตำบลบัวงามแล้วกับพื้นที่ตำบลกุดปะท้ายอำเภอเดชอุดม ตำบลนาโพธิ์นี่เพิ่นกะมีพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมดสิบเอ็ดหมู่บ้านครับก็ได้แก่บ้านนาโพธิ์ บ้านค่ายบ้านโนน เขืองบ้านดอนตะโน บ้านกลางบ้านนาโพธิ์ใต้บ้านคุ้มค่ำบ้านนาโพธิ์กลาง บ้านซ้ำงัวบ้านโนนเจริญบ้านดอนเจริญ นะครับรวมแล้วกะสิบเอ็ดหมู่บ้าน ครับได้ นำพาพี่นำพาน้องมาเลาะมาซอง เบิงชุมชนนาโพธิ์นะครับได้เห็นความเจริญได้เห็นการพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองได้ฮู้ความเป็นไปเป็นมาของพี่น้องชาวบ้านนาโพธิ์แล้วกะสิได้ อำลาพาจากไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ